ตั๊กมยุราเสวตศิลาสาว 2,000 ปี ที่ดูดีในสายตาสามีมาตลอดกว่า 30 ปี ท็อปดารณีนุชโพธิปิติ หญิงแกร่ง Working Woman ที่คุณสามีทั้งรักทั้งหลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเจอกับเราสองคนที่นี่เวลาเดิมพร้อมด้วยเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการ
ซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมีย
รายการที่จะยกระดับจากเมียธรรมดาให้คุณเป็นเมียที่ดูดีขึ้นสวยขึ้นฉลาดขึ้นและสามีรักคุณมากขึ้นค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าเราจะมีเคล็ดลับในการครองคู่ชีวิตทำยังไงให้ชีวิตนั้นแหมมันช่างได้อยู่กันยืดเยื้อยืดยาวจนกระทั่งแหมตายจากกันไปเลยนะให้มันมีความสุขทำอย่างไรเนาะ
ยืด ใช่ เอายืดยาวนะพี่ยืดเยื้อไม่ไหวอะเหมือนเป็นกรณีพิพาท
ยืดยาว ยืดเยื้อไม่เอานะ <laughs> เอายืดยาวยืดยาว
แหมก็นี่ก็เริ่มรายการวันนี้เราเรื่องสบายๆดีไหมพี่
คุยเรื่องสบายๆจริงๆแล้วเขาบอกให้มองโลกในแง่ดีเนี่ยเรื่องจริงเลยนะมอ่งอะไรให้มันสบายๆแต่ก็อีกอะนะบางทีพี่ก็แย้งนะว่าบางอย่างสบายได้แต่บางอย่างเราก็ต้องเครียดบ้างไม่ใช่โอ้โหสบายทุกเรื่องอันนี้ก็ไม่ไหวนะ
ใช ก็เหมือนคำว่าปล่อยวางไงคือไปปล่อยซะทุกเรื่องก็ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ได้
ไม่ใช่แล้วมันต้องอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าสบายสบายสบายทุกเรื่องไม่ได้บางอันเราต้องจริงจังเด็ด่ขาด
ใช ใช่เพราะอย่างสมมุติเราทำงานเราทำธุรกิจอะไรต่างๆเขาบอกว่า ถ้าเราเป็นระดับใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้สนใจอยู่3เรื่องไม่งั้นเราจะปวดหัวถ้าใหญ่แล้วบริษัทเข้าที่แล้ว
ค่ะ
กำไรเท่าไหร่
ค่ะ
หนี้เป็นยังไงเพราะบริษัทใหญ่ๆบางทีก็ต้องมีหนี้สินและมีปัญหาอะไรไอ้ตัวเจ้าของบริษัทไม่ต้องไปรู้หรอกว่าส้วมเขาล้างหรือยังทำไมใครมากินอะไร
อ๋อ
ไม่ต้องเพราะงั้นเห็นไหมบางเรื่องเนี่ยเราก็จะต้องแบบมันก็สบายมากเกินไปก็ไม่ได้แต่รู้ไว้สามเรื่องนี้
ใช่ใช่ นี่เป็นข้อคิดที่ดีเพราะหนูขึ้นเป็นผู้บริหารไม่ได้
ทำไมอ่ะ
วันๆสนใจแต่เรื่องส้วมเรื่องโต๊ะเช็ดหรือยังฉัน
อุ้ยไม่ได้ไม่แต่เริ่มแรกพี่ก็เป็นอย่างนั้นเริ่มแรกจะเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเราเป็นเฒ่าแก่แล้วเราไม่เราต้องก็ต้องรู้ตั้งแต่ล่างยันไปบนเลยแต่พอวันหนึ่งที่มันประสบความสำเร็จ
มันจุกจิกจุกจิก ใช่ เราตัดรายละเอียดพวกนี้ไปเอาเรื่องยอด
ใช่เราให้คนอื่นเขาดูไม่งั้นเราก็ปวดหัวสิ
ค่ะ ค่ะ
มันมายุ่งกับทุกเรื่องเลยเราก็ยุ่งสากกะเบือยันเรือรบไม่ได้เราไว้ดูแค่3เรื่องเจ้าของนะกำไรหนี้เป็นยังไงสะสางได้ไหมแล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างวันนี้มีอีเมลไหม
อ๋อ อีเมลเราก็เกี่ยวกับเรื่องการงานเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องบอกว่าการงานมีผลต่อชีวิตเขาสวัสดีครับคุณตั๊กคุณท็อปผมชื่อสมพงษ์อายุ37ปีนะครับตอนนี้ทำงานเป็นโฟร์แมนคุมไซต์งานคอนโดและบ้านจัดสรรอยู่โอ้โหร้อนกว่าเราอีกพี่หนูเคยไปถ่ายละครไง
โฟร์แมนนี่ฮะ
โอ้ยร้อน
มีหน้าที่
ใช่คอยดูแล
เจอมีหน้าที่คอยดูแลแล้วเจอกับเจ้าของ
ชนเจ้าของแล้วก็ชนกับ
ชนเจ้าของ
พี่น้องที่ใช้แรงงานที่เป็นคนทำงานอยู่หน้างานด้วย
อืมอืมสำคัญอืม
ผมเป็นคนกรุงเทพมาแต่กำเนิดครับผมรู้จักรายการของพี่ทั้งสองเพราะว่ามีเรื่องไปปรึกษาคนรู้จักเกี่ยวกับปัญหาของตัวเองเพื่อนคนนั้นบอกว่าไม่ต้องอะไม่ต้องอะไปไปไป
อืม อืม
เพื่อนไล่บอกให้มาดูรายการซุปเปอร์เมีย
อ๋อ
เขาบอกว่าไปดูเลยถ้าเกิดอยากรู้เรื่องอะไรตามไปดูได้ในทาง
เออ
YouTube นะอันนี้รู้จริงนะคนที่แนะนำคุณนะคะ
แน่นอนแน่นอน
พอได้มาดูถึงได้รู้ว่ารายการนี้มีคำแนะนำที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ก็เลยลองส่งปัญหามาถามพี่ทั้งสองดูบ้างนะครับ
อืมอืม
คุณสมพงษ์ก็มีคำปัญหาว่าอย่างนี้ชีวิตผมเนี่ยผ่านการแต่งงานมาแล้วเมื่อ4 ปีก่อน
อ๋อ
แต่เมื่อ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องแยกทางกับภรรยาด้วยเหตุผลที่เธอบอกผมว่า พี่ทำงานมากเกินไป แล้วก็พี่เดินทางบ่อยเพราะเขาเป็นโฟร์แมนใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ทำให้บางทีเนี่ยทำให้ภรรยารู้สึกเหงาเวลาอยู่คนเดียวเพราะเรายังไม่มีลูกด้วยกันเธอก็คงรู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม อืมอืมอืมเหงาเหงาใช่
ไม่มีเวลาให้มากพอ ช่วงแรกที่เกิดปัญหาผมพยายามจะปรับตัวนะครับแต่ด้วยงานที่ทำเนี่ยมันจำเป็นเพราะว่าถ้าผมไม่เป็นโฟร์แมนก็ไม่รู้จะทำงานอะไรเพื่อให้ได้เงินมา
อ่า
ซึ่งผมอยากให้เธอเข้าใจตรงจุดนี้แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รับฟังอยู่ดี
อ่า
และทำให้เธอตัดสินใจขอแยกทางกับผมเด็ดขาดไม่เอาแล้ว
อืมไม่เอาแล้ว
เธอไม่มีเวลาให้ฉันก็อยู่กันไม่ได้
อ่าเลือกทางเดินไป
ซึ่งถามว่าความรู้สึกผมรู้สึกอะไรไหมถ้าตอบว่าไม่คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ เพราะผมรักใครก็รักจริงแล้วก็อยากทำให้ครอบครัวมีความสุขผมอาจจะเป็นคนทำงานหนักมากจนลืมเวลาให้ครอบครัวผมเป็นคนนิ่งๆเฉยๆไม่แสดงออกเวลาที่อยู่ด้วยกัน
อืม อืม
ไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เธอผมไม่โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
จนเหมือนผมขาดเสน่ห์ในสายตาของเธอดิฉันว่ากลายเป็นเรื่องไม่เติมความหวานไม่เติมความรักกันมากกว่า
อ่าอ่า
คือตัวไกลมันพอมาใกล้มันต้องหยอดความรักความรู้สึกดีๆอะเนาะพี่ว่าผมเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับ
ต้องมีบ้าง
ผมเลยอยากจะถามพี่ทั้งสองคนหน่อยนะครับคำถามของผมอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่ะถามว่า
พอจะมีเคล็ดลับหรือคำแนะนำที่ทำให้ผมปรับตัวเองจนมีแรงดึงดูดในสายตาสาวๆอีกครั้งหรือไม่ครับ
อ๋อแสดงว่ายังมีไฟอยู่
ยังมีไฟอยู่
ยังมีไฟอยู่
อยากทราบว่าเวลาที่ชีวิตคู่มีปัญหาเช่นต่างฝ่ายต่างทำงานมากไปพี่มีวิธีแก้ไขยังไง รบกวนช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับเพราะที่ถามนี่เพื่อให้ผมได้ไปปรับปรุงตัวเผื่อวันข้างหน้าคุณคนเก่าไม่ต้องพูดถึงไปแล้ว
อืม
ผมอาจจะเจอผู้หญิงที่ผมรักอีกครั้ง ขอบคุณมากมยมก3 ครั้งครับ
มาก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 อืมอืม ตอบข้อสองว่าอะไรนะข้อสองเขาถามว่า
คุณสมพงษ์ อยากทราบเวลามีชีวิตคู่มีปัญหาต่างฝ่ายต่างทำงานมากพี่มีวิธีแก้ไขยังไง
วีวิคู่ แล้วทำงานหนัก ก็ไม่เห็นต้องแก้ไขไงก็ทำให้มันน้อยลง <laughs> ตอบแบบกำปั้นทุบดินถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเอ๊ะเริ่มชักจะไม่ค่อยเห็นหน้าชักอะไรเงี้ยก็ต้องหาวันหยุดเพื่อที่จะแล้ววันหยุดนั้นต้องเป็นวันที่ดีที่สุดไม่ใช่วันหยุดนั้นก็
ปลอดโปร่งปลอดโปร่ง
วุ่นวายทะเลาะกันไอ้นี่น่ารำคาญไอ้คนนั้นญาติมาไอ้นี่ญาติไม่มาอะไรวุ่นวายหมดวันหยุดก็ต้องเป็นวันที่สองคนนั้นอยู่ด้วยกันอาจจะออกไปทานข้าวกันหรือไปต่างจังหวัดบ้างขับรถไปอยู่ในที่ที่สองคนอยู่แล้วมันจะได้คุยอะไรเยอะๆเพราะพี่ทำอย่างนี้แล้วพี่ happy นะพี่ชอบ
ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน
เออเพราะคนเรามันต้องทำงาน ค่าอะไรนะค่าของคนก็คืออะไรอยู่ของผลของงานอยู่ที่งานแล้วบอกเลยว่าถ้าใครไม่ทำงานชีวิตนี้จะไม่มีความสุขและตราบใดที่คุณยังทำงานซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากงานมันก็จะบันดาลทุกอย่างให้เรา
อยู่ที่ผลของงาน ค่ะ
และจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่า
มีคุณค่ามีความสุข
ขอพูดถึงคุณพ่อสามี
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทจน 90 ตลอดชีวิตของคุณพ่อนี่ทำงานมาตลอดเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าคุณพ่อจะพูดอยู่เสมอว่ามันเหมือนกับท่านก็ได้พัฒนาสมองแต่พอเริ่ม
โอ้โหสาธุ
เอาเหอะ94แรงชักถอย
94นี่เยอะมากนะคะ
ควร เพิ่งจะถอยตอน94เมื่อตอนไม่นานเนี่ยเมื่อสักปีที่แล้วก็ยังเห็นพูดยังถามยังหุ้นเฮิ่นยังสนใจ
โอ้โห
ยังมีการ
สมองดีมาก
หุ้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้แล้วมวยทุกนัด ที่ฝรั่งเตะคุณพ่อจะอยู่หน้าจอ
ที่ฝรั่งเตะ
ที่ฝรั่งมาต่อยไม่ใช่ฝรั่งเตะฝรั่งต่อยกันมวยเนี่ย ยังจำท่าของพ่อได้เวลาเชียร์มวยตัวจะเอียงไปข้างอยู่อย่างเงี้ยเวลาเชียร์มวย
ไซส์
ใช่เราอยู่ข้างหลังนี่เราเห็นอยู่เงี้ยเพราะงั้นเหมือนกับว่าถ้าคนบางคน90นี่ก็นอนเฉยๆแล้วแต่คุณพ่อก็ยังพัฒนาตลอดเพราะงั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะทำงานเยอะๆได้แต่คุณก็ต้องแบ่งเวลาที่จะให้อยู่ร่วมกันแล้วไม่มีปัญหาถูกไหม
จริงจริงเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่านี่มันเป็นเทคนิคครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าโลกเนี่ยของชีวิตคู่มันมีอยู่3ด้านที่เราจะต้องเอามามีความสัมพันธ์ที่มันรักษาสมดุล
อื
1เรื่องการงาน2 ชีวิตส่วนตัว3 ชีวิตครอบครัวถ้าเราสามารถรักษาสมดุลตรงนี้เอาไว้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยไม่ไปรบกวนงานงานก็ไม่มารบกวนกับ
ม อืม อืม อืม
ชีวิตส่วนตัวเราทุกอย่างจัดสมดุลให้ดี
อ่าใช่
หนูเชื่อในเรื่องของเวลาคุณภาพ
ใช่
หนูเวลาไม่เยอะแต่ถ้าอย่างที่พี่อย่างเงี้ยเวลาวันเดียวแต่ใช้ความปลอดโปร่งไปอยู่ด้วยกัน
ให้ดีให้น่ารักให้มีความสุข
แชร์ความรู้สึกดีๆกันช่วงเวลานั้นมันดีมันเติมความรักนะจะบอกให้
ใช่ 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 แล้วถ้ามีลูกก็ปล่อยลูกบ้างแล้วก็ไปกันสองคนไปทานข้าวงานครับมันแล้วก็คุยกันแต่เรื่องดีๆไม่ใช่อ้าวตายไม่ค่อยได้เจอกันพอเจอกัน ทะเลาะกันซะแล้วไปควักเรื่องอะไรมาพูดกันไม่รู้อันนี้ก็ไม่สนุกนะคะ
นี่อ่ะ ก็ เนาะคุณสมพงษ์เขาก็อย่างว่าแหละเนาะเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่เคยเซอร์ไพรส์ไม่เคยโรแมนติกไง
อ่า เห็นไหมช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาตอบกันต่อไหม
เนาะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีเรื่องประเด็นอะไรมานั่งคุย
เขาถามวิธีแก้ไขมาด้วยเดี๋ยวเราจะจัดการให้
วิธีแก้ไขอ่ะได้เลยช่วงหน้าค่ะสักครู่ค่ะ
นะคะ
ไม่ครับ <chuckles> ไม่ค่อยน่าหลงใหล เพราะว่าเป็นคนเฉยๆอะเออไปที่ไหนก็เฉยๆใครมองก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่หลงใหล
ธรรมดาครับ อืมบุคลิกไม่ใช่แบบสมัยหนุ่มๆแล้ว
ไม่มั้งครับเพราะว่าเรื่อยๆมากกว่าบางทีผู้หญิงอาจจะเบื่อไหมครับไม่ค่อยมีอะไรที่มันน่าสนใจ
เขาบอกหล่อเลือกได้แต่มีตังค์เลือกก่อน
เออ <laughs> เหรอ
พวกนี้จะน่าเบื่อน่ารำคาญจริงๆไอ้จ้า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 เหมือนมีแฟนเป็นตุ๊ดนะคะว่างั้นเถอะเขาบอกว่าแรงดึงดูดอันนี้มันหมายถึงว่าบุคลิกภาพคุณเป็นคนสง่างามจนมีคนรู้สึกว่าอุ๊ย อยากอยู่ใกล้ๆจังเลยอ่ะถ้าอยู่ใกล้ๆแบบโอ้คนนี้คนแบบเร่าร้อนทนไม่ไหวอะไรทำนองนี้ค่ะ
เมียช่ เลือก
พี่ตั๊กคะ นั่งนึกดูแล้วเนี่ยพี่ว่าสำหรับพี่นะ ผู้ชายที่ดูดีเนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ดูดีโอ้หน้าตาที่จะไปปากเบี้ยวได้ยังไง <laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยแล้วก็เรื่องของการแต่งกงแต่งกายพี่เป็นโรคจิตอย่างนึงพี่ชอบคนแต่งตัวดีๆแพ้ทางนักธุรกิจเห็นแล้วไม่ได้เลย
โอ้ยแพ้ทางนักธุรกิจ อย่างเงี้ยนึกถึงคนที่บ้านใช่ไหมคะ คนนี้เลยนี่นา
<laughs> จะเรือหรือ
<laughs> ชอบยังไงได้อย่างนั้นเลยโอ้ยนี่พูดถึง
ชอบยังไงได้อย่างนั้น ชอบคนแต่งตัวดีๆ
วันนี้เราจะมาเสนอการซื้อเสื้อเชิ้ตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
อ๋อจะคุยเรื่องการซื้อเสื้อเชิ้ตโอ้ได้เลยได้เลยสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายเนี่ยเสื้อเชิ้ตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ดูดีบุคลิกดีเหมือนกันอย่างนั้นเรามีวิธีเลือกซื้อเสื้อเชิ้ตต้องดูอะไรบ้างโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะหลายท่านเนี่ยก็ซื้อเสื้อเชิ้ตให้สามีเหมือนกันนะดูประกอบกันไว้ด้วยในช่วงนี้
ใช่ ใช่ ค่ะ เมียช่างเลือก
เมียช่างเลือก
การแต่งตัวของหนุ่มๆนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในสายตาสาวๆ วันนี้เราเลยจะมาบอกเคล็ดลับในการเลือกเสื้อเชิ้ตให้ได้ทราบกันค่ะ เริ่มจากช่วงลำตัว ควรดูว่าเสื้อตัวนั้นมีช่วงลำตัวพอดีกับขนาดรูปร่างหรือไม่ ขนาดความกว้างของลำตัวเสื้อจะมีขนาดกว้างกว่าลำตัวของเราเพียงเล็กน้อย พอให้เคลื่อนไหวได้สะดวก เมื่อลองนั่งดูแล้วนะคะ ช่วงไหล่ไม่ตึงและรั้งลำตัวจนเกินไป นอกจากนี้ค่ะ ความยาวของเสื้อควรจะมีขนาดพอดีกับช่วงลำตัวของคุณด้วยนะคะอย่างที่ 2 ขนาดคอและปกเสื้อ วัดที่ขนาดรอบคอบริเวณใต้ลูกกระเดือกของคุณ ควรบวกเพิ่มไปอีก 0.5 นิ้ว แค่นี้ก็ได้ขนาดคอของคุณที่เหมาะสมแล้วล่ะค่ะ จากนั้นนะคะมาดูกันที่ปกเสื้อ หากคุณมีใบหน้าทรงกลม ควรเลือกเสื้อเชิ้ตปกแคบ เพราะว่าเสื้อเชิ้ตประเภทนี้นะจะช่วยให้ใบหน้าของคุณดูยาวขึ้น ผู้ชายที่มีใบหน้ายาว ควรสวมเสื้อเชิ้ตปกกว้าง ข้อที่ 3 ความยาวของแขนเสื้อ ให้เราลองดู หรือสังเกตที่ปลายข้อมือของแขนเสื้อนะคะ ว่าอยู่ตรงกับปลายข้อมือของคุณหรือไม่ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อมือและแขนเสื้อลักษณะของข้อมือแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนั่นก็คือ French cuff Standard cuff และ Convertible cuff ค่ะ โดย French cuff เนี่ยนะคะ เป็นแบบพับแขนเสื้อขึ้นมาได้ ส่วน Standard cuff นะคะ เป็นข้อมือแขนเสื้อแบบตรงๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องพับขึ้นมาก็ได้นะคะ จะมีกระดุมอยู่ 1-3 เมตรนะคะ ส่วน Convertible cuff เป็นแบบกระดุมเดียว สามารถติดกระดุมได้ง่ายและก็รวดเร็วกว่า 2 แบบแรกค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ หากคุณต้องการเสื้อเชิ้ตแบบมีกระเป๋าด้วย ควรสังเกตนะคะว่ากระเป๋าของเสื้ออยู่ตำแหน่งที่ไม่โดนสายเอี้ยมหรือว่าเครื่องประดับอื่นๆบดบัง เสื้อเชิ้ตเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนลุคให้ดูน่าสนใจขึ้นได้ ด้วยวิธีการเลือกเสื้อเชิ้ต 5 ขั้นตอนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ